ใครที่โดนทิ้งมาตลอด ผมขอเสนอของขลังกระชับรักในเทศกาลอาหารของคนโสดกับเมนูลงไข่นะหน้าหอย ไฮไลท์ของเมนูนี้คือ หอยโฮตาเตะ ผมเลือกหอยที่มีคุณภาพ สดสะอาดจากโฮตาเตะ Festival เทศกาลหอยโฮตาเตะส่งตรงจากญี่ปุ่น โดยเจโทรกรุงเทพนำมาดองกับซอสฮอนดาชิและซอสโคจิ และนำไข่ไปดองกับซอสโชยุ ทั้งสองอย่างดองทิ้งไว้ข้ามคืน เมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จัดลงจานและตกแต่งด้วยน้ำมันกระเทียมดำลงมน เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูลงไข่นะหน้าหอยแล้วครับ รับรองว่าคุณจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอย่างแน่นอน ถ้าใครอยากจะชิมเมนูนี้มาพบกันได้ที่งาน Heliconia Food Festival ตอน Dark Valentine เทศกาลอาหารของคนโสดในเดือนแห่งความรัก 16-25 กุมภาพันธ์นี้ ณ MCC Hall The Mall Lifestore บางกะปิ แล้วพบกันนะครับ